มาอัปเดตอากาศข้างนอกให้ดูค่ะทุกคน หลังจากกวาดใบไม้ออกแล้วก็จะเขียวอย่างนี้ แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเบิดดอกค่ะ ก็ยังมีใบอันเหลืออยู่ยังหล่นลงมาอยู่ เนี่ยค่ะบรรยากาศมืดคือเก่า เดี๋ยวยายเจิมพาไปเบิ่งไกลๆนั่นแหละค่ะ ฝั่งเนี้ยกวาดออกแล้ว โอ้ย ฝนตกลินไหมคะทุกคน ทั้งมืดทั้งฝนตกลิน โอ้ยนอเงืออากาศนี่ คิดถึงเมืองไทยจังเลยค่ะ อยากไปหาแดดอยู่เมืองไทย แต่เจิมก็ต้องรอก่อนค่าตั๋วเครื่องบินแพงโพด ต้องรอเวลาให้ค่าตั๋วเครื่องบินลดสักหน่อยนะคะ เว้าแล้วก็เว้าอีกอยู่เนี่ยเจิมค่าตั๋วเครื่องบินแพง แพงคักแพงแน่ปีนี้ ละยามใด พุ่นละค่อยจะได้ไป ตอนนี้ก็อยู่บ้านป่าชนบทสวีเดนไปก่อน อากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีแดดจักเทื่อ เฮ้ยเนาะ เอา ทั้งเว้าทั้งโจมไปยายเจิม ทั้งเว้าทั้งโจมตามใจยายเจิมล่ะค่ะ อืม เอา อันพระเอกอะครับ ฝนตกแม่ทุกคน ยายเจิมก็เว้ากระตากระเติงไปเนาะ พระเอกขับรถได้กวาดใบไม้มา เฮ้ย ไปเบิ่งอีกก่อนนะ กวาดทั้งพุ่นบ่ เออพุ่นขับมาแล้ว กวาดอยู่ทั้งพุ่น เอากวาดอยู่ทั้งพุ่น เอาถ่ายจักหน่อยแหน่ เอาไปไสล่ะ กวาดทั้งนี้ โว้ย เอาไปทั้งนี้ออกแล้ว มันปลิวมาทั้งนี้ทุกคน ไปอันที่ว่ามันยังโดนบ่แล้วเนาะ อันนี้พระเอกขับนะคะ เจ้าถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะ ใบอันที่ว่ามันหล่นลงมาอีก เหลือไป ล้อมไป เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ มันว่ามันหล่นมาเบิดพุ่นล่ะค่ะบางต้นมันก็ยังบ่หล่นดอก มาดูดอกไม้ยายเจิมค่ะ ต้นไม้อยู่ในบ้านนะคะ เบิ่งสเตฟานนั่น เก็บปวดใบไม้แล้วก็มาเบิ่ง ต้นไม้ยายเจิม ต้นไม้ ทุกคนดอกออกหลายหลายเบิ่งดูนะ งามบ่ค่ะ เนาะ อัปเดตให้ทุกคนเบิ่งนะคะดอกไม้ในบ้านก็งามข้างนอกบ่มีดอกไม้แล้ว ข้างในก็มีต้นไม้ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ สวยไหมคะทุกคน ต้นไม้ยายเจิมในบ้านนะคะ นี่น่าอยู่หน้าต่างต้นนั้นนี่ อย่าเพิ่งเอิ้นต้นอิหยังบุ ฝั่งนี้ก็ห้องครัวนี่ก็งามคือเก่า ต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นเศรษฐีเรือนในก็ต้นไอเดลีใบกล้วยนะคะงามบ่คะทุกคน งามเนาะ นะ ต้นเศรษฐีเรือนในเพิ่นก็สิห้อยระยะลงมาเลยค่ะพุ่นน่ะ ห้อยระยะลงมาเลย นี่นะคะพอเพิ่นเป็นจังซี่แล้วมันบ่ทุกคนแต่ก็ไปปลูกใหม่ได้นะคะเนี่ย เนี่ย เพิ่นก็แตก แตกลูกออกมาแบบเนี้ยค่ะ เอามื้อนี้นางแบบช่องยายเจิมชนบทสวีเดนนะคะ มาพามาเบิ่งดอกไม้ค่ะ ดอกไม้งามบ่ค่ะทุกคน ยายเจิม ยายเจิมพามาย่างแบบเบิ่งดอกไม้ เบิ่งดอกเพิ่นงามงามเลยค่ะเบิ่งดูพี่ล่ะ เจิมก็รีวิวให้เบิ่งแล้วล่ะ แต่อยากให้นางแบบมาย่างให้เบิ่งนำซั่นเด้ นางแบบก็สิมานั่งให้เบิ่งพร้อม นะคะ ทุกคนอย่าว่ายายเจิมไปอิหยังอีกเนาะคือปวงแต่เนาะมื้อนี้ เออก็อยากมีไอ้ สีสันให้ทุกคนเบิ่งนำล่ะค่ะ ยายเจิม เปลี่ยนสไตล์ไปแน่ล่ะ พาแต่เขาแต่ป่าหลายพาแต่ไปแม่น้ำหลาย เปลี่ยนสไตล์ไปนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนเบิ่งไปล่ะค่ะ ผลเด้ยายเจิม เอายายเจิมว่าสิพาทุกคนไปเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ โอ้ยสิพาทุกคนไปกินใน อีหยังก็อันหน่วยอันแดงๆค่ะต้มไว้อยู่นะจ้ะ อันหน่วยบีรูทนะ ไปไปเบิ่งไปกินนำกัน มาเบิ่งนางแบบย่างแล้วก็ ไปกินในบีรูท นางแบบ ยายเจิมสิมาต้มไอ้ อันหัวบีรูทให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ต้ม ต้มสุกแล้วเด้ยายเจิมจะมากินให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด นะคะ หัวบีรูท สุกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สุกแล้วก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ แดงๆเห็นบ่ ไปยายเจิมสิพาไปกิน ไปปาดเบิ่งดูว่าข้างในมันเป็นจั่งใด มาค่ะทุกคนยายเจิมสิปอกให้เบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดอยู่ข้างใน เนี่ยค่ะ ปอกออกแบบนี้ ปอกเปียกออก เปียกก็กินได้เลยถ้าบ่ปอก นิ่มอยู่ ยายเจิมก็สิปอกให้ทุกคนเบิ่งข้างในอะจ้ะ จ้ามาเบิ่งกันเลย มาผ่ายายเจิมสิผ่าให้เบิ่ง เปียกออกก่อน เป็นจั่งซี้จ้า เห็นบ่ค่ะ นะข้างในเป็นจั่งซี้ นะค่ะเป็นจั่งซี้ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ให้ข้าไปกินนำกันเลย เจิมจะพาไปกิน สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้สิมา พายั่วๆค่ะ ยั่วๆอีหยังบ่ติมากินแอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวกับน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาหวานค่ะ แล้วก็อีหยังบ่ติอันนี้เดอะบีทรูทค่ะ ทุกคนบ่เคยกินยายเจิมจะพามากินบีทรูทมื้อนี้ มาค่ะ นี่ก็แอปเปิลเขียว เอาใหม่ทุกคนเบิ่งอันนี้ล่ะค่ะ เปรี้ยวปากก่อนเด้อทุกคน มายกถ้วยเลยค่ะ ยกถ้วยน้ำพริกหูโปรด เปรี้ยวปากเลยแม่นบ่ อืม เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว อืม เปรี้ยวก็น้ำปลาหวานแซ่บอยู่ ยั่วยั่วยั่ว ยั่วน้ำลายไหลทุกคนน้ำลายไหลน้ำ อืม แซ่บทุกคนแซ่บ ฝนก็ตกลิ้นแซงแซะแซงแซะอยู่ ข้างนอกค่ะทุกคน เอา กินยั่วๆให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ทุกคนต้องอยากนำแน่นอน อืม อืม ถือมากินนะกะเด้อ แอปเปิลเขียวนี่ กินเป็นส้มได้เลยล่ะตำก็ได้กินส้มก็ได้ อืม อืม แอปเปิลเขียวแล้ว ก็มากินอันนี้ อันนี้เนี่ยค่ะบีรูทนี่ บางงานท่านเพิ่นก็สิเคยกินอยู่ดอกค่ะ บางคนเพิ่นก็สิบ่เคยกินเอายายเจิมเว้าทั้งท่านเว้าทั้งคนอันเดียวกันนั่นล่ะเอา มาค่ะยายเจิมสิพามากินนะคะ ว่าจะอร่อยไหม คำแรกค่ะ นะคะ มันจะเปลี่ยนมันบ่แดงดอกเนาะมันจะเป็นสีอหย่างก็ ดำๆน้ำตาลแต่สีสีนั่นดีอะทุกคน นะ เป็นสีชมพู จะเป็นไอ้บ้านเพิ่นเนี่ยจะเฮ็ดใส่แบบเป็นเป็นซอสนะคะเป็นครีมใส่ครีมเพิ่นสิกินแบบ อันนี้ยังปีใหม่คริสต์มาสวันไหนสำคัญอหย่างเพิ่นล่ะเนี่ย เอาให้เจิมกินเพื่อทุกคนเด้อค่ะแซ่บอยู่ค่ะ สิออกกัน กึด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 หวานหวานน้อยๆ ยายเจิมอธิบายบ่ถือว่าคืออหยัง หัวบีรูท เอาแค่นี้ล่ะค่ะ มากินให้ทุกคนเบิ่ง เอาแค่นี้เด้อทุกคนขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะที่เขาอัน มารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนบ้านๆไปถ่ายอันคลิปเตฟัน ตัดไอ้ใบไม้แน่ยายเจิมถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่งแน่คลิปถ่ายดอกไม้ในบ้านแน่ มากินไอ้แอปเปิลนี่หยังกับปนกันอาญาไปล่ะคลิปเนี่ยค่ะ ขอทุกคนที่อันเบิ่งเพลิดเพลินไปนำกันล่ะยายเจิม สไตล์ยายเจิมชีวิตชนบทบ้านๆอย่างซี่ล่ะค่ะโอ้ยเว้าหลายแล้วแค่นี้ล่ะค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ถ้าชอบยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ยายเจิมด้วยนะคะขอทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย